ຄອບຄົວອັກຄະໄຊ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ພົບພໍ້ກັບຂ້າພະເຈົ້າ ຄຳມູນ ອັກຄະໄຊ ຄົນເກົ່າຄົນເດີມ. ເພີ່ມເຕີມກະຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປຕິດຕາມເບິ່ງສວນນາງຢາດທ່ານຜູ້ຊົມ. ພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນວ່າສວນນາງຢາດຊ່ວງນີ້ລົງຜັກອີ່ຫຍັງແດ່ເນາະ. ກີ້ນີ້ແມ່ນ ຄລິບກ່ອນແມ່ນພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງສວນນາງໂຢດເນາະ. ນາງໂຢດກໍຄືເອື້ອຍນາງຢາດນັ້ນແຫຼະ. ສວນເອື້ອຍນາງໂຢດ ສວນນາງໂຢດ ບໍ່ແມ່ນເອື້ອຍນາງໂຢດ ເວົ້າຜິດ. <laughs> ແລ້ວກໍເລີຍເຂົ້າໄປທາງສວນໃນ ໄປເຫັນອັນສວນຜັກກາດນາ ແລ້ວກໍໄປຫາຕູ້ສອນ ເພິ່ນກຳລັງອັນເດັດຕຸ້ມແຕງຢູ່ທ່ານຜູ້ຊົມ. <coughs> ສຳລັບຄລິບນີ້ແມ່ນຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປອັນເບິ່ງສວນນາງຢາດວ່ານາງຢາດຊ່ວງນີ້ລາວລົງຜັກອີ່ຫຍັງແດ່ເນາະ. ໄປລຸ້ນນຳກັນທ່ານຜູ້ຊົມ ຜັກຊິງາມຫຼືບໍ່ງາມເນາະ. ໂອ້ ງົວນີ້ຫຼາຍຂະໜາດທ່ານຜູ້ຊົມແມ່. ມັນບໍ່ເຄີຍເຫັນເສືອລາຍ ມັນກໍຢ້ານ. ມັນບໍ່ຢ້ານຊ້ຳຕິ ມັນຊິຢ້ານວ່າມັນຈຶ່ງໃສ່ຊ້ຳເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ນະ ໂອ້ໂທ້ ຜັກບັກງາມໆທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ໂທ້ ຜັກຮົງເຕ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ ພຸ້ນ ລູກສາວເພິ່ນຫົດໂງມໆຢູ່ພຸ້ນ. ແມ່ນນາງກີ້ບໍ່? ຮົງເຕ້ລົງຊຸດນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງ ວາກຫຼາຍໆ. ຕົວນັ້ນເອົາອອກແຫຼະ ຍັງບໍ່ໄດ້ຖາມວ່າເພິ່ນໄດ້ເທົ່າໃດ. ນາງຢາດບໍ່ມາຊ້ຳທ່ານຜູ້ຊົມ ມີແຕ່ນາງກີ້ມາຫົດສວນໂງມໆຢູ່. <coughs> ໂອ້ໂທ້ ຫຼາຍຂະໜາດ ງາມບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມເວີຍ. ມີແຕ່ຮົງເຕ້ລ້ວນໆ ອັນນີ້ນະ. ໂອ້ໂທ້ ຮົງເຕ້ ຮົງເຕ້. ຊິເປັນເອົາອອກແລ້ວໄດ໋ທ່ານຜູ້ຊົມນີ້ ບັກງາມໆນີ້ນະ. ໄປເບິ່ງນາງກີ້ວ່າລາວຫົດຫຍັງພຸ້ນ ໂງມໆຢູ່ພຸ້ນ. ຜັກກາດຊ້ອມນີ້ໝົດແລ້ວວະ <coughs> ຄືບໍ່ເຫັນຜັກກາດຊ້ອມຈັກຕົ້ນເລີຍ ຫຼືວ່າກີ້ຫົດຜັກກາດຊ້ອມວະ. ຕົວນີ້ບົງແລ້ວໃໝ່ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ມີແຕ່ໂຕອັນ ໂຕກາງຕົວນັ້ນຫັ້ນເນາະ ຂຽວງາມອຸ່ນທຸ່ມຢູ່. ຕົວນີ້ຫາກະຊິເລີກດ່າງແດ່ ກຳລັງຈັບເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ແຕ່ກ່ອນຕົວນີ້ເປັນສວນສຳລີ ແຕ່ວ່າສຳລີໄປທຳງານແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍເລີຍໄດ້ຍັງຢາດເຮັດຈົນໝົດ. ໂອ້ໂຫ ສາວກີ້ ບໍ່ນຸ່ງເສື້ອແດງກໍເບິ່ງຄືວ່າແມ່ນອີຈອຍບໍ່ຊັ້ນດອກກີ້. ແນມເບິ່ງຫັ້ນນະ ຄິດວ່າແມ່ນອີຈອຍໃດ ວ່າເອົ້າ ອີຈອຍມັນມາແລ້ວບໍ່ຊັ້ນດອກ.
จอยมาแล้ววะกี้ จอยนะมันมาแล้ววะ โอ้โธ่ พิลึกใจ พิลึก พิลึก โหด โหดขนาด โอ้โธ่ งามขนาดเว้ย ตัวนี้ตะกี้บงหยังอันนี้ ฮ่องเต้วะ เอาออกเลย พร้อมกับซุมนั้นหั้นใด ป่า ไวขนาดเนาะ ตัวนี้แม่นเอาเบี้ยจากนั่นในตะกี้ เออ บักงามๆ เฮ้ย พุ้นน่ะ งามแท้งามว่า ทิศหน้านี่ก็เด็ดแล้วแหละนี่เนาะ อยู่ไส
ตัด 30,000 พุ้นนะ
มื้อนี้นะ บ่ฮู้แล้วเฮ้ย งามบ่สลัดหั่น
งามเลย
แม่โตกับไผตัดอยู่หั่น
ใหญ่พอแล้วก็สะกุยหั่นแหละ
เออ โอ้ เซลเซลอยู่หั่นแหล้วเนาะ บักหนุ่ยก็อยู่หั่นแม่นบ่หั่น
หนุ่ยเด็กน้อยเขาเอาสิ
เออ งามขนาดเว้ย แดดบดปานนี้เบิ่งแฮงงามเขียวอุ้มทุ่มอยู่ ทิศหน้านี่บ่แม่นสิเป็นน้องออกแล้วบ่นี่นะ ย่านอยู่เด้อ กับต้นนั่นต้นงามๆ นะเนาะ อันนั้น กี้เนาะ ขายแล้ววะ ขายตุ้ยบ่ เท่าใดหั่น
ขายเบิดก็ได้ ได้ยินแว่วๆ ว่า 10 บ่
10 หมดล็อกหั่นใด ปาโธ่ ผักแพงว่าจังว่าได้หลายแท้
ช่วงนั้น มันขายถูกตอนแพง
<laughs>
บัดนี้มันลงบัดนี้นะ
อันนางโยโตอันของอีผู้เมาหั่นก็ 8 ล้านเนาะ บัดของอันนั้นนะ กี้ ของบักพรนั่นนะ อยู่หั่นหั่นนะ หลายก่อนของบักคน บักคนได้ 10 ล้าน พรได้ 2 ล้านปลาย <laughs> เป็นแต่อีตนมัน ขายบ่ขายถืกตอนผักลงเนาะ ก็ได้ถืก โตอันกาดชอมนี่ก็ยังบ่ทันได้ขายติ
อันนี้นะ
โอ้โธ่ เพิ่นเฮงขนาดเนาะ ล็อกเดียวท่านผู้ชม ไฮ่เดียวข้าพเจ้าย่างมานี่เด้อ 10 ล้าน ปาโธ่ ขี้ลึกขี้ล้ำ กระเป๋าหนักกับหม่อง <laughs> ถืกตอนผักแพง ฮะ
แม่ได้ยินแว่วๆ ซื่อๆ ได๋
เออ แว่วก็แม่นหั่นแหละเนาะ ยังสิบ่แม่น เออ เบิ่งนี่นะ มันก็งามได้กี้เอ้ย บ่แม่นว่าบ่งามใด บ่แม่นสิได้ฮอดเป็น 200 พุ้นวะนี่ อ้าว เจ้าว่ามันสิได้หน่อยวะนี่ เบิ่งบัดมันขึ้นเบิ่งแม่นี่นะ คันส่ำนี้เนี่ยก็ยังพอแฮงแหละ เบิ่งท่านผู้ชม นี่ ซุมนี่นะ ต้นนี้นะ ปักงามๆ คันเบิ่งอยู่ในจอยังส่ำนี่เนาะท่านผู้ชม เบิ่งอยู่นอกแฮงพิลึกพิลั่นเบิ่ง บ่แม่นตั้งเว้าได้ งามแท้งามว่าได้นี่นะ เนาะ ล็อกเดียวนี่แหละ โตอันผักกาดซ้อมโตนางกี้กำลังหดอยู่หั่น ยังบ่ได้ฮู้เด้อท่านผู้ชม โอ้ ตัวนี้แหละ งามได้งามดี สะออน โพดโพ <coughs> งามหลาย เบิ่งเอาท่านผู้ชม บ่เป็นตาอยากเฮ็ดบ่ เฮ็ดสวนน่ะ ถางเอาแต่เงิน นาเจ้าหั่นมันคือมีแต่หญ้ากี้เอ้ย หญ้าพิลึกพิลั่นเนาะ นี่เบี้ยผักกาดซ้อมนี่ก็เป็นบงเลยเด้กี้ นี่ท่านผู้ชม บ่แม่นเพิ่นสิเอาบงอยู่ตัวนี้กับตัวนี้ติบ่ งามขนาดเลย โอ้ สิบ่ได้ขี่รถไปหาเขาอีหยาดบ่ เขาลงตัดดนแล้วบ่กี้ เขาตัดดนแล้ววะ บ่แม่นสิแล้วแล้วบ่ปานนี้
ค่ำพุ้นแหละจึงแล้วนะ
เออ พี่ถ่ายคลิปนี่ ถ่ายคลิปเจ้านี่แล้ว แล้วข้อยก็สิไปหาซุมนั้นก่อน มื้อเช้าจังสิลงมาหาพวกนั้น นางกี้หดสวนท่านผู้ชม บ่ลีรอบ่เห็นนางกี้หดสวนเด้อ เอฟซีเอ้ย เห็นแต่นางกี้ตัดผักได๋ มื้อนี้แม่กับพ่อเพิ่นตัดผักสลัดอยู่เทิงพู้น ติดตามคลิปตอนต่อไปจะไปถ่ายอัน ซุมนางตุ้ยนางหยาดตัดสลัดท่านผู้ชม อยู่สวนตาใหญ่ เบิ่งว่าเพิ่นสิเอาหลายบ่มื้อนี้นะ ไปลุ้นไปเชียร์นำกัน อีกทิตย์หนึ่งสองทิตย์ก็เป็นเอาออกแล้วอันนี้นะ ใส่ขี้ไก่หน่อยเดียวเนาะกี้ เห็นแกบน้อยๆ หนึ่ง มาติดตามสวนนางหยาดให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ผู้นี้มาพ้อนางกี้หดสวนอยู่ท่านผู้ชม สำหรับภายในอาทิตย์นี้เนาะ ก็มีผักอยู่โซนนั่นแหน่ ทางด้านหลังข้าพเจ้า ฮ่องเต้หมดไฮ่เนาะ แล้วก็มีผักกาดซ้อมอยู่นี่ นางกี้กำลังหดอยู่นี่ท่านผู้ชม 2 4 6 นาน ผักกาดซ้อม อีกประมาณทิตย์หนึ่งสองทิตย์ก็คือสิเป็นเอาออกเลยเนาะท่านผู้ชม สำหรับผักกาดซ้อม บักงามๆ ได้ บ่แม่นขี้ร้ายได้ท่านผู้ชม เบิ่งเอาหั่น ความมันงามนะ เบิ่งอยู่ในจอเบิ่งคือว่านั่นได้ แต่ว่าเบิ่งอยู่นอกจอนี่ โอ้โธ่ ความมันงามท่านผู้ชม บ่แม่นขี้ร้ายเนาะ จักแม่นหยังปักมือก็เลยแนมเบิ่งแต่มือท่านผู้ชม เป็นขัดๆ ขัดๆ จั่งใดบ่ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ช่วยเป็นกำลังใจแก่ครอบครัวนางหยาดในการเฮ็ดการเกษตร และก็เป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเฮ็ดคลิป โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ เป็นการส่งเสริมข้าพเจ้าไปในตัว ก็สิอัปโหลดคลิปลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นรายวันรายวันเนาะ ไปถ่ายสวนให้ท่านผู้ชมเบิ่งแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าว่าเขาเจ้าปลูกผักอิหยังเนาะ แล้วก็ติดตามราคาไปนำพร้อมท่านผู้ชม เนาะ สำหรับราคาอันฮ่องเต้มื้อนี้ละแม่น 40 10,000 เนาะท่านผู้ชม สำหรับตุ้มแตงแหละ คันต้นใหม่ตัดใหม่ละแม่น 80 เนาะ คันถ้าต้นเก่าเนี่ยละก็สิประมาณอยู่ 60 เนาะท่านผู้ชม ประมาณนั้นสำหรับมื้อนี้เนาะ ก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้า